สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ที่กลับมาระบาดใหม่ตรงกับช่วงผลผลิตลิ้นจี่ค่อมของจังหวัดสมุทรสงครามออกผลพอดีนะคะทำให้เกษตรกรหลายคนกังวลเรื่องของยอดขายค่ะเพราะว่านอกจากต้องระวังโรคโควิดแล้วยังมีปัญหาเรื่องของการสวมรอยลิ้นจี่ที่ไม่ได้คุณภาพขณะเดียวกันก็มีการเตรียมขายผ่านทางช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาด้วยค่ะ นี่เป็นลิ้นจี่ค่อมของสมุทรสงครามนะคะที่เริ่มจะออกสู่ตลาดในเดือนเมษายนนี้ค่ะโดยเกษตรกรคาดการณ์ว่าจะสร้างรายได้ในช่วงนี้นะคะแต่ว่าปัญหาที่พบในตอนนี้ก็คือเป็นการระบาดของโรคโควิด -19 อีกรอบทำให้กระทบต่อยอดจำหน่ายที่ผู้ซื้อนั้นอาจจะเดินทางมาไม่ถึงสวนค่ะ ขณะที่การวางขายตามถนนหรือว่าสถานที่ต่างๆนั้นก็กลับพบว่ามีการสวมรอยลิ้นจี่ที่ไม่มีคุณภาพเอามาขายแข่งด้วยค่ะ
รสชาติมันไม่เหมือนกันทำ
ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า อย่าติดชื่ออัมพวา
ถ้า
เพราะว่าอัมพวาจะเสียหายครับ
ทำให้เรา ชาวเสียเพราะรสชาติต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะมากครับ ลักษณะของลูกแล้วก็ คือรสชาติจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันยังไงก็ท่องเที่ยวมาเที่ยวได้
มาเที่ยวได้เลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงสงกรานต์เนี่ยจะ กำลังได้กินไม้อร่อยมากๆครับ
อย่าไม่ต้องไปแวะแถวพระรามสองมานี่เลย
ไม้เต็มที่เลย อย่าไปแวะนะครับ มาแวะที่อัมพวาได้เลยครับ
เช่นเดียวกับเกษตรกรอินทรีย์นะคะที่ปลูกแล้วก็จำหน่ายมะพร้าวน้ำหอมอินทรีย์ค่ะกล่าวว่าเมื่อผลผลิตดีก็จะนำเข้าสู่ผู้บริโภคอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายดังนั้นการขายออนไลน์ในพื้นที่หนึ่งค่ะก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ขายผลผลิตได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ซื้อพาร์ทอื่นอาจจะได้แค่น้ำหวานแต่เนื้อทานไม่ได้แต่ของเราเนี่ยทั้งน้ำทั้งเนื้อแล้วรสชาติเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่สุดเราก็คิดว่าในด้านการผลิตปัญหามีแต่ว่าถ้ามีการตลาดดีๆมาช่วยเราเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจมีการผลิตต่อเนื่องเพราะว่าตลาดมารองรับแล้ว
ซึ่งเราก็จะเปิดโอกาสให้พวกเกษตรกรรวมตัวกัน แล้วเราก็ไปให้ความรู้ในสิ่งที่เขาขาด อย่างเช่นในการสร้าง branding เอ่ยด้าน online marketing เอ่ย การเป็นคุณสมบัติของการเป็นผู้ขายที่ดีในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาควรมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในการที่ช่วยให้เขาขายของได้แล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับ
ใครมีโอกาสก็แวะไปอุดหนุนได้นะคะซึ่งในขณะนี้ค่ะเกษตรกรเตรียมจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ด้วยการขอความร่วมมือจากภาคเอกชนที่ผลิตแอปพลิเคชันต่างๆเป็นตัวกลางประชาสัมพันธ์จุดขายเป็นทางเลือกมากขึ้นค่ะเนื่องจากคนที่อยู่ในภาคของเกษตรกรรมส่วนใหญ่นั้นมักจะขาดความรู้เรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะอย่างเช่นการขายตลาดออนไลน์ซึ่งทำให้ขาดโอกาสในการขายในวงกว้างค่ะ โดยแอปพลิเคชันจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาเป็นผู้ขายได้แต่ว่าคนคนนั้นนะคะต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพรวมทั้งมีการพัฒนาความรู้ให้กับเกษตรกรด้วยโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่และก็เรื่องของการขนส่งสินค้าด้วยค่ะ